โอเคผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยวิววันนี้เรามาอยู่ในเกม Point Blank นะครับผมกับพี่เฟกอีกแล้วเช่นเดิมคนเดิมเพิ่มเติมคือกวนตีนนะฮะก็วันนี้นะครับผมเรามาเล่นเป็นปืนพกกันเว้ยพวกเราตกลงกันแล้วนะครับผม EP ก่อนเราอาจจะยังเล่นไม่จบเนาะก็ช่างมันแล้วกันเนาะ EP ก่อน โอ้ปืนพกชาติเนี่ย
มีคนเข้ามาเก็บ
จะยิงกันตายวะเนี่ย เอ้ยพี่เดี๋ยวพี่ มีมาว่ะ
แน่นอน
มีมาว่ะหนึ่งมีเนื้อหนึ่งว่ะ ไอ้เหี้ยปืนกูไม่ได้รัวด้วยนะเป็นปืนแบบพกยิงไกล มาดิดิมาดิดิมาดิเอามาละ <laughs> เฮ้ยเฮ้ยอยู่ไหนเฮ้ยใครยิงอะไรอยู่ไหนวะ
อุ้ย
เอาแตกว่ะ
ได้เดี๋ยวเจอกัน
โดนเจ็บไปเด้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 เฮ้ยเจ็บไปเด้
ยิงไกลใช่ไหมเจอ อุ้ย
เจ็บไปเด้ ก็มาเลยครับก็
อุ้ย
มาเลยครับ
โอ้โห
ก็มาเลยครับผมเรียบร้อยไปเลยฮะเพื่อนคุณ
โอ้โหก็ว่าอยู่ทำไมมันพกยิงไกลโอ้โหติดสโคปขนาดนั้นไม่ยิงไกลกับบ่าแล้ว
ก็แตกไปเลยครับผมก็แตกไปเลยครับก็แตกไปเลยก็เจ็บไปเลยก็โอ้โหข้างล่างข้างบน เดี๋ยวเจอกันเฮียเดี๋ยวเจอกันเอ้ยพกนี้แหละทุกคนเราจะไม่ทรยศพกนี้ไปมาเลย มาเลยเซิร์ฟเวอร์เนี้ยเขามีปืนให้เล่นหลากหลายไม่ต้องห่วงอยู่แล้วนะทุกคนมันทำไมมันชอบหลุมอย่างวะฮะ ซ้ายก็มีขวาก็ตาม ปืนพกนี้ดีไหมเดี๋ยวเราลองกันนะ
พก MC
เฮ้ยได้อยู่เฮ้ยมากูได้ปืนดีแล้วเฮีย มาเลยครับก็มาหนึ่งหนึ่งล่างได้ครับผมเพื่อนมึงชอบเสือกว่ะ คือแบบทั้งบนทั้งล่างเอาโดนไปดิครับผม
อุ้ย ทำไมทีมเว็บเก่งจังวะ
เฮ้ยคนนี้เล่นเก่งแล้วเว้ยแต่กูชอบเนี่ยกูชอบโดนเหมือนไอ้คนเนี้ย มันต้องควงจริงว่ะพี่ปืนผม นี่อะแตกไปเลยแตกไปเลย เนี่ยเห็นไหมมันก็จะมีตัวเสือกทำไมกูต้องโดนสองตัวอย่างนี้ด้วยวะ เฮ้ยเออว่ะมันมีฮิวนี่ว่ะลืมเลย เล่นฮิวไม่ถนัดจริงๆว่ะเฮีย แตกหลังมึงอะ หลังมึงแตกเลยหลังมึงเอามาดิ มาดิครับมาดิครับผมก็มาดิครับผมก็มาดิครับ เอาดิแล้วเอาดิแล้วไหนเห็นไหมมาลุมกูอีกแล้วทุกคนดูดิ
โดนโดนโดน
เป็นไรไม่รู้เนี่ยเป็นไรต้องมาลุมกูเนี่ยฮะไป
เอ้าแล้วทำไม
ตายไป
ตายล่ะเพื่อน
ตายไป ดูดูเห็นไหมมาอีกแล้ว มาอีกแล้วทุกคนดูดิ มาดิ
เฮ้ย
มาดิมาดิ มาดิทำไมต้องลุมอ่ะครับ
เหมือนวิ่งไปตายเหมือนบอทอะ
หนึ่ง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 เห็นไหมมาลุมกูอีกแล้ว มึงมาเดินเรียงตัวเลยเว้ย นี่อ่ะเจ็บไปดิเจ็บปุ๊บวิ่งหนีปั๊บเลย ทีมใครไม่รู้โคตรกาก มาเด้มาเด้เอามึงจะมีดเหรอเฮ้ย มึงจะมีดเหรอเฮ้ย มาเด้ครับก็ มาเด้ครับโอ้ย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 
<laughs>
เฮ้ยเฮ้ยทำไมคุณทำอย่างเงี้ยคุณเอก คุณเล่นสกปรกมากเลยฮะคุณมาแบบอย่างเงี้ยฮะ เอาเจ็บไปเลยครับผมโดนลุมไปดิ ไม่มาช่วยเพื่อนหน่อยเหรอครับคุณเอกครับ ข้างหลังกูเหรอวะไอ้เหี้ยไอ้สัตว์เอ้ยหลายทาง นี่อ่ะโดนหัวไปดิโดนหัวไปดิมีตัวไหมอยู่ไหนนี่ไงนี่ไง
อุ้ย โอ้โหเล่นลูกพกเล่นพกสโคปยิงไม่ไหวอะโคตรโหดเลยบอก
พก scope ผมไม่ได้ใช้ scope นะครับนอกจากพวกคุณจะอยู่ไกลมากๆเลย ใครจะมาใช้ scope ระยะใกล้คุณบ้าไปแล้วคุณเอก อุ้ยแต่ระยะใกล้ผมก็ไม่ใช้หรอกใครจะมานั่งเล็งบ้า โอ้โหดูดิสองตัวทุกคน
โอ้โห
ทุกคนดูดิ
อย่างโกงเลย
สองตัวมึงดูดิ
พกแม่งโคตรแรงเลย
เป็นไงเป็นไงเป็นไงพี่มีพกรัวพี่ไม่กลัวหรอกเป็นไงคำพูดแกเป็นไงคือตอนนี้ก็แบบโอ้ยเฮียโคตรแรงเลยของพวกผมนะไม่รัว แต่แรงแน่ รัวไม่มีแต่แรงอ่ะแน่ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเขายิงโหดว่ะเฮ้ยเอาว่ะทีมกูสามแล้วเว้ยมาดิครับมาดิลุมผมหมอ นี่อะดิโดนไปดิโดนไปดินี่อะโดนโดนโดนไปดิโดนไปดิ
น่ากลัวเลย
ฮะฮะทำอะไรกับผมไว้ ตอนแรกลุมเหรอลุมแบบเก่งมากอะเรื่องลุมเหรอฮะ แตกไปอีกแล้วครับผมเพื่อนคุณแตกไปอีกแล้วอะ แตกไปอีกแล้วครับผม เอาคุณไม่เห็นหน้าข้างครับผมคุณไม่เห็นหน้าข้างเหรอครับนี่ครับผม โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โหเยี่ยมันใช้มีดหลอยหลังกูชิบหาย
โอ
โอ้ย
้
มีดเขาโหดว่ะเฮ้ย มาโกงมีดนี้ไปดิ มาดิ มาดิ อยู่ไหนครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่ไงครับผมนี่ไงครับผม
อุ้ย
เอาคนบ้าอะไรเอาหัวมาลองกระสุนน่ะ ใครจะทำการบ้าเปล่า เอาพี่ เอาคุณนึกว่ามึง อะ
เอ้า
ไรไม่มีใครตายหรอกครับผมบอกเลย
ทางไหนวะเนี่ย
มาเลยครับ ก็มา พี่บ้าทำไมชอบตายคนใช้มีดตลอดเลยไป มีดอันนี้พอควงได้ครับทุกคนไป
อุ้ย
เอาแตกเหรอ
ทำไมเจโหด
แตกเหรอครับแตกเหรอครับ มาเลยมาเลยมาเลยก็มาเลยครับก็มาเลยครับผม ก็มาเลยครับผมชิงสตอปเบอร์ครับผม เอา หนูตัวเดียวว่ะหนูตัวเดียวว่ะเอ้ย
ทำไมแรงจังวะพี่ยิงไม่โดนเลยมัน
หนูอยู่ตัวเดียวก็ตายไปเลยครับ
แม่นจังฮะ
เฮ้ยใครวะเฮ้ยดียาโดนไปดิโดนไปดิเอาเจ็บวิ่งหนีวิ่งหนีวิ่งหนีไป วิ่งหนีไปน้องมาเด้มาเด้มึงมาเด้มาเด้อุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนโดนโดน โดนโดนใส่แม็กก่อนใส่แม็กก่อน ผมว่านะไอ้เรื่องที่แบบจะต้องควงอ่ะผมคิดว่าผมชนะพี่ 100% อุ้ยไม่โดนวะนี่อย่าแตกไปดิ อุ้ยไม่ตามตามมันตามมันตามมันตาม โอ้ยเอามาเด้มาเด้ครับมาเด้ครับตามก็
อุ้ย
โอ้โดนมีดว่ะมีคนโดนมีดตรงหน้าเลยว่ะ
ไม่ถนัดพกเลยว่ะ
เอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่ง ยอมแพ้ผมไหม เดี๋ยวจะได้ออกเกมเลยไงยอมแพ้ผมอะ
ไม่ยอม
ยอมแพ้พกผมไหม
อุ้ย
อู้พี่
ทำไมพี่เวฟเก่งจังวะ
ก็แบบ
ดูพี่แตกดิ
ปืนควงอะผมแบบผมไม่หวั่นไงปืนที่แบบต้องควงเล่นน่ะ แต่ปืนกลรัวๆผมไม่ถนัดไงสไนลูกซองอย่างเงี้ยผมพอได้เหรอเว้ย เอ้ย เนี่ยกูถามหน่อยดิ กูฆ่ามึงได้เหรอกูมีขำกวนส้นตีนไหมอ่ะกูถามเนี่ย
ไม่มีครับขอโทษครับ
เออแล้วมึงขำเอ้าไอ้เหี้ยนี่ทีมกูเนี่ยโอ้ยโอ้ยไม่รู้ว่าทีมกูโอ้ย <laughs> มึงทีมกูเหรอเนี่ยเฮ้ยเอาว่ะเฮ้ยเอาว่ะทีมเขาตอบโต้ว่ะ ไอ้พวกตำรวจมันตอบโต้ว่ะเฮ้ย มาเลยครับคุณตำรวจอย่ามาทำตอบโต้ครับอุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้โหข้างหลังไอ้บ้ามาเราจะลองเล่นให้เขาสักรอบดิ พี่มาดูดิปืนนี้มันจะรัวป่าวะ
ไม่
มาเลยมาเลย มาเลยมาเลยครับมาเลยครับก็มาเลยครับโอ้ยมึงใช้มีด ไปเราไปเป็นหน่วยซุ่มยิงเดี๋ยวทุกคนเราไม่เข้าไปยุ่งกับพวกเขาแล้ว โอ้ยโอ้ยมาเลยมาเลยเฮียโอ้ยเฮีย
มาดิมาดิ
ปืนมันรัวกว่าถ้าจะไปยิงใกล้ๆเราแพ้แน่นอนเลยทุกคน
เจอแท็กนายดิ
เรายิงใกล้ๆสู้ปืนเขาไม่ได้ฮะปืนเขาขี้โกง เฮ้ยบอกไอ้เฮียนี่มันเอ้า โอ้โหดูทีมพี่ดิ
อุ้ย
มีแต่คนเล่นปืนแบบปืนพกรัว
ทีมนี้เน้นกลทีมนู้นเน้น scope อะ
โอ้ยเจ้า <laughs> ทำไมมันชอบ
โดนกลไปดิ
น่ามันไส้มากเลยเลย เจ๊คนแบบมายิงจ้าๆนั่นเนาะ บีบโอ้ยโอ้ยโอ้ย มึงยังไงกับกู
อุ้ยอุ้ยเจ็บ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 
พี่ยิงตัวผมข้างบนอ่ะ โอ้ยโอ้ย โอ้โหมันโดนหลอยหลังเหลือเกินในตัวนี้ แหมว่าทำเป็นเนียนหลังได้แซ่บ โอ้ย
อุ้ย
ข้างหลังอีกแล้ว เอ้าไม่ใช่ทีมกูนี่หว่า อะไรอะไรอะไรคุณมาหลอยหลังทีมผมทำไมมาหลอยหลังทีมกูทำไมฮะมาหลอยหลังทีมกูทำไม มาหลอยหลังนี่อ่ะมึงเจ็บเล่นมีดทำไมห้องนี้พกอีหนูมาดิมาดิมาดิแตกไปดิ มาดิพวกผมว่าซ่องโจร
โอ้แพ้ โอ้
ไป snipe ไหม
เก่งเว้ย
snipe ไหม
นะได้ครับผม
สร้างห้อง snipe แบบผมต่อยให้พี่ใช้แบบ F200 K tag ไปกูใช้แบบ กูขอแบบกูขอแบบ กูขอแบบ Barrett อันเดียวไป อยู่ไหนวะ อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนเอ้ยด่านนี้หนุกพี่ด่านนี้หนุกสุดละสำหรับ snipe ก็ Barrett นะครับผมเดี๋ยวให้ดู นี่ปืนนี้หาได้จากการเติมถูกมากๆเราได้ Barrett มาเล่นแบบฟรีๆนะครับผมสามารถไปเติมได้ที่หน้าเว็บ ก็พี่เติมไปเยอะมากเติมไปพันเลยแอดมินเติมให้ <laughs> เขาบอกว่าเอ้ยเดี๋ยวเนี่ยเอาไปรีวิวก่อนก็ได้อะไรอย่างงี้ มาเฮ้ยทำไมเขาอยู่ทีมเดียวผมอะ
ต้องอยู่คนละทีมใช่ไหมครับได้ครับ
เฮ้ยคือทีมเดียวกันได้ทีมเดียวกันได้ได้
ไม่เคยหวั่นอ่ะไม่เคยหวั่น
เอาคุณท้าผมเองนะผมอุตส่าห์ให้โอกาสคุณแล้วนะคุณเอก
นี่แบบสไนนะครับคุณ
ขนาดผมให้โอกาสคุณแล้วนะคุณเอกนะ
ไม่เคยหวั่นนะครับน้องเว็บครับ
ให้โอกาสมาอยู่ด้วยแล้วนะพี่ฮะไม่มาอยู่ด้วยผมเหรอ
นี่บังเกอร์เต็มเลยนะครับได้เท่าเทียมกันทุกคนครับบังเกอร์ทุกคนครับ
ด่านเนี้ยนะด่านโปรดผมเลยเราดู
ด่านนี้เอาตรงไหมไม่เคยเล่นเลยไม่ค่อยได้เล่นเลย
เดี๋ยวพี่แบบเจอแบบเฮ้ยยิงแต่ทางไหนวะเฮ้ยกูตายได้ไงวะเฮ้ยโปปั๊มฆ่าพวกกู headshot ปะเนี่ย
อิ่มปะเนี่ยฮะล็อกหู
เดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้แล้วตอนนี้เน็ตใครกากมึงเข้าไปยัง
เข้าแล้ว
มาแล้ววะ โอ้ 3-1 ไงครับผมคืออะไร 3-1
3 2 1ตรงไหน
เอ้ย 3-2สิ โอ้ยเฮียกูนึกว่ากูมีคนเดียวบาเลตนี่แตกไปเลย ไอตัวยิงข้างบนเนี่ยมึงเก่งเหลือเกินนะ
อุ้ยทำไมไม่ตายทำไมไม่ตาย
อะไร อะไร อะไรยิงระยะนั้นน่ะนะกูไม่ต้องเล็งก็ได้อะจังหวะนั้นอะ
ตะกี้พี่ไม่ได้ยิงนะพี่ใช้มือ
ไม่คือพี่เข้ามาระยะนั้นผมหมายความว่าผมอะ
ใช่
ไม่ต้องเล็งก็ได้ เฮ้ยทำไมรู้ว่าผมจะโดดมาข้างหลังอะเนี่ยเปิดโปรมองอีกแล้วเราอะ
แน่นอนเก่งเกิน
ถ้าแอดมินแบนดูคลิปนี้อยู่นะครับผมฝากแบนตัวที่ชื่อโทโมเมอร์อะไรนั่นด้วยนะฮะ เขาโกงเกมครับผมดูเด็กเขารู้ทุกอย่างเลยเขารู้ว่าผมอยู่ไหนอะอะไรอย่างเงี้ยเห็นไหม
เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวอ๋อคนอื่นฆ่าไม่ใช่พี่ฆ่านี่หว่า เดี๋ยวเราก็ตกใจ เสียงอะไรกูตกใจหมดเลย ไอ้ไม่โดน อะไรใครจะมาบุกเพื่อนผมบ้าครับ มีใครจะมาบุกเพื่อนผมบ้างครับ ไม่มีเหรอครับพี่เอกอยู่ไหนครับเนี่ยนี่ครับผมแตกไปเลยครับอุ้ยไม่โดนไม่โดน
แอบ
ไม่โดนมันไม่โดนมัน อุ้ยมันหลบดีเว้ยกับตัวนี้
โอ้ย
เอาโดนเหรอครับเนี่ย
โดนคนอื่นยิงไง
เอาโดนไม่ได้ครับผมล่วงไปเลยฮะ วันจีนมากก็ตายไปครับผม
โอ้มีแต่คนมีบัลเลตทั้งนั้นเลยของผมทั้งนั้นเลย
ผมไม่รู้ว่าเขาจะกินเลือดไปทำไมอะนะ
พอสุดท้ายก็นัดเดียวตาย
ใช่พอสุดท้ายก็นัดเดียวตายอยู่เลย ทำไมมันมีอุ้ย3ตัวเลยว่ะ ไม่ไหวยอมไม่ไหวยอม ผมรู้จักท่องมนชินยะบัญยอม
ทำไมเก่งจังฮะ
โอ้ย
โอ้โห เงิน
โอ้ยมึงจะ <laughs> ยังจะทันอีกแล้วมึงชิบหาย
บานชัด
เฮ้ยพี่เอกตาย3แล้วพี่ตายเท่าผมเลยอ่ะ ไปแล้วเด้อ
อุ้ยเจ็บ
นี่อ่ะล่วงไปเลย1ครับผม วิ่งมาดีๆงงเลยครับผมว่าทำไมกูล้มครับผมล้มครับผมงงไปเลยครับโอ้ย มันยิงทันนี่เหรอวะ ล้มอยู่หลังบ้านเหรอวะทุกคนไป
ทำไมมีแต่คนมีบัลเลต์โหดๆนั่นเลยวะ
โอ้ยมึงไม่ได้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 หรอกมึงเอายังไงเอายังไงเรา เอายังไงเราหลังเพื่อนหลัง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  อุ้ย มาเลยครับก็มาเลยครับผมก็มาเลยครับอุ้ยเดี๋ยวนี่ครับผมก็มาเลยครับผมก็มาเลยครับ โอ้อะไรอะโด อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้ย โอ้ยมันก็มันยิงเดนรูอ่ะทุกคนกี้โกงอ่ะ เฮ้ยอย่างน้อยเราฆ่าไปตั้ง8นะ เฮ้ยไม่ได้อ่อนแอเหมือนใครบางคนฆ่าแค่2ว่ะ
ข้ามไม่ได้ โอ้โห
โอ้ยมันนี่ไงแตกไปดิ
แตกใจดำ
คนอ่อนแอก็ฆ่าแค่2ไปแค่นั้นอ่ะไม่มีอะไรเยอะหรอก อุ้ยเดี๋ยวมาว่ะมาว่ะทุกคนมาว่ะ
ครับขอบคุณครับ
อุ้ยไม่โดนหรอกไม่โดนจุ๊บ จุ๊บ โอ้ยมันนี่อะไร โอ้ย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 อยากไงดีไอ้ <laughs> ผมว่ามี sniper คุ้มกันนะ
แจกไป6
โอ้ยเดี๋ยว
อุ้ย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 
ใครจะต้องวุ่นจิตหากตัวเราไม่ผิดจะไปคิดทำไม เกิดเป็นมนุษย์และสิ้นสุดแค่ตายเอาอะไรมากมายในคำนัจจา โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยมาดิมาดิครับผมกระสุนก็หมดโอ้ย มึงมาดิมาดิไอ้เหี้ยกระสุนก็หมดโอ้ยกระสุนก็หมดที่บ้าเลย อ้าวล่วงไปดินี่แหละอย่ายิงผมที่หลังอ่ะ อุ้ยค่า2อะครับคืออะไรอะครับ อ่อนแอไปหรือเปล่าครับผม อ่อนแอไปหรือเปล่าครับผม โอ้ยมันเห็นกูได้ไงวะ อ่อนแอไปหรือเปล่าครับใครค่า2อ่ะ เฮ้ยอันนี้ได้วะ
อย่าแทงใจดำสิ
โอเคได้ มึงอะแทงใจดำก่อน หัวเราะหาป้ามึงเยอะแยะ
อ๋อระเบิดโอ้ยเร็ว
หัวเราะสะใจกูเหมือนประเทศไทยได้ไปบอลโลกไอ้เหี้ย เฮ้ยทำไมทีมกูมันดันไม่ได้เลยวะ
นี่บอลโลก
เฮ้ย มึงดันไปดิอุ้ยอุ้ยอุ้ย นี่ไงนี่ไง
โอ้ ทำไมมันเล่นเก่งจังวะ
ยากหน่อยพี่จะมาสู้กับบาเลตอะยากหน่อยบอกเลย ผมว่าเวฟบาเลตได้ปะ เนี่ย
เหนือโกงยังมีโคตรโกง
เหนือฟ้ายังมีฟ้าเหนือปลาร้ายังมีหนอนเหนือคนโกงยังมีบาเลตเป็นไง เป็นไง headshot ไปหนึ่งคนว่ะ headshot ไปหนึ่งคนว่ะ โอเคโอ้ยมึงโอ้โห
สายนั่งอะครับสายนั่ง
อะไรครับผมไม่ต้องมาสายนุ่งสายนั่งอะไรทั้งนั้นดูสกอร์ค่าตัวเองก่อนไป <laughs> คือมันเข้าไปอยู่ในช่องรูใช่ไหมพี่ พอมันเข้าไปอยู่ในช่องรูปุ๊บไปผมก็เลยปาระเบิดเข้าไปไป โอ้ยมึงมาข้างหลังกูอย่างนี้เลยโอ้ยโอ้ยมันยิงไม่ออกโอ้ยปืนยิงไม่ออกไอ้บ้าปืนด้าน ไอ้เจ้าไป ปืนอย่างด้านเลยบ้าเอ้ย โอ้ยไอ้เหี้ย ฝากบอกแอดมินด้วยนะครับผม3เพชรทีมนู้นแบนดีผมว่ามันโปรแล้ว
<laughs>
รู้ทุกเรื่องอ่ะไอ้เหี้ย นี่ยาแตกไปเลย อุ้ยเดี๋ยวนะ โอ้ยมันด่าเห็นไหมมันโอ้ยเหี้ย
เราเล่นสไนไม่ได้เราก็เล่นพกกลนะครับ
โอ้ยไม่โดนเหี้ยโดนหัวกูด้วยไอ้สัส มึงดูทีมกูดิพี่มึงดูทีมกูดิ
โอ้โห
ดูดิผมจะโดนลุมขนาดไหนอ่ะคือถ้า1-1ยังไงผมก็ชนะถูกปะ
ไอ้ พูดเป็นเล่น ยอมยอม
โอ้ยโอ้ยเนี่ยเห็นไหมมันก็ยิงมาข้างไอ้เหี้ยเนี่ย ไอ้เหี้ยมันเก่งแต่ลุมอ่ะทีมมันเนี่ยไอ้เหี้ย
แน่นอนเดี๋ยว ใช้คนเยอะให้เป็นประโยชน์ อุ้ย
อุ้ยเดี๋ยวนะ ยิงใครมึงยิงใคร โอ้ยไอ้เหี้ยแม่งดักเลยสัตว์ได้เดี๋ยวมึงเจอกูไอ้เหี้ย เดี๋ยวมึงเจอกูกูน่ะเว็บสายเซฟสุดละ ดูดิ ดูทีมผมที่ออกไปดิฮะทุกคน มึงดูทีมกูที่ออกไปดิ3-6ยัดเค
โอ้โห อุ้ย
เฮ้ยยิงคนแตกเว้ย ยิงคนแตกเว้ย
แง่ดูสกอร์สิโคตรขยะตี
มาเลยมาเลย
แถวบ้านเรียกตัวแจ
มาเลยครับมาเลยครับมาเลยครับ โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมึงข้างหลังกูมึงมาเลยมึงไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์แม่งเช็ดปืนเหี้ยมึงดูดิมึงดูดิเจมไอ้เหี้ยโดนหัวลูกนั้นเลยสัตว์โปอ่ะ นี่ไงไอ้สัตว์โดนไปดิ โปกระสุนหมดไอ้เหี้ย
โอ้โหนี่โคโรบินอย่างโหด
มาดิมึงโผล่มึงโผล่แค่นั้นมึงโผล่มึงโผล่มึงโผล่ดิ มึงโผล่ดิ
ทำไม ไหนกากจังวะ
มาดิมาดิมาดิไม่เคยกลัวโอ้ยเหี้ยเนี่ยเห็นไหม ล้อมกูไอ้เหี้ย นี่อย่าล่วงไปดินี่อย่าล่วงไปดิ ล่วงไปดิล่วงไปดิ จะเก่งขนาดไหนกูอยากจะรู้เหมือนกันอะ
ทำไมพี่กากจังวะ
มาดิมาดิ
โคตรกาก
คุณไม่มีอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวนะเยอะเยอะไอ้เหี้ยเยอะเยอะเยอะ
ดูดิ กองกาก
เยอะเยอะไอ้เหี้ยเยอะไอ้สัตว์เยอะเยอะ นี่อย่าเลยแตกไปดิแตกไปดิกูนึกว่าจะเทพนี่อย่าแตกไปดินึกว่าจะเทพความจริงก็เก่งแค่ลุมเหรอวะ มันก็เก่งแค่ลุมเหรอวะทีมเนี้ยน่ะ โอ้ยเฮียเนี่ยมันโดนข้างหลังเนี่ยทุกคนดูดิ คือทีมมันไม่ได้เก่งเลยเว้ยแต่มันแค่เยอะลุมเราทุกทางแค่นั้นเองดูดิ มีแบบสกอร์ใคร top ผมบ้างอะ มีแบบสกอร์เนี่ยเห็นไหมผมยังติดอันดับหนึ่งของทีมนู้นคิดดูติดแบบติด top รองอะมาเด มาเลยครับมาเลยครับมาเลยครับ
ผมก็ที่หนึ่งครับผมก็ที่หนึ่งแต่นับจากท้ายสุด
มาเลยมาเลย มากูบุกแล้ว
แม้เราจะกากแต่ทีมเราก็ทำให้เราบุก
นี่อะหัว headshot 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 คนสุดท้าย headshot คนสุดท้าย
ไม่โหดเนาะ
โอเคทุกคนก็ในคลิปนี้นะครับผมก็ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันขอบคุณทุกคนมากที่รับชม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ฝากเข้าไปดูทางเว็บไซต์ของเขาด้วยนะครับผมมีระบบปืนมากมายนะครับผม ลายสวยๆมากๆใหม่ๆเลยนะครับผมแถมมีปืนมีดไม่ใช่ปืนสิมีดเคียวอันนี้ด้วยนะครับผมคือใครที่แบบ อยากจะเล่นปืนไม่เคยหยิบปืนนี้มาก่อนเข้ามาเล่นเซิร์ฟนี้รับรองได้หยิบได้เล่นทุกปืนแน่นอนนะครับผมคือปืนเยอะมากๆเลยแต่มัน ผมว่าปืนเขาน่าจะยังไม่ครบหรือเปล่า PB น่าจะมีเอ้ยมีนี่ด้วย PB เขาน่าจะมีปืนเยอะแหละแต่ว่าผมว่าเซิร์ฟนี้เขาน่าจะอัปเดตเรื่อยๆแน่นอนแต่ว่าสุดยอดแน่ๆเซิร์ฟนี้ พี่เอกคิดว่าเซิร์ฟนี้หนุกป่ะ
หนุกครับผม
ทำไมถึงคิดว่าเขาหนุก
เพราะว่ากูเล่นอยู่ครับ
<laughs> โอเคทุกคนเจอกันนะครับผมคลิปหน้าบ๊ายบาย
<laughs>